สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะพูดถึงทางฝั่งของอเมริกากันบ้างนะคะ ที่ทางฝั่งประเทศเขามีประเด็นน่าสนใจ มีข่าวนะคะที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถือได้ว่าก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็เขายังคงต้องแบบแก้ปัญหาในตรงนี้ต่อไปนะคะ ถึงแม้มันอาจจะมีข้อชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาจะทำอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นประเด็นที่มันยังไม่สงบไปนะคะสำหรับทางฝั่งของกองทัพของเขานะคะซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางฝั่งของเจ้า F สี่สิบเจ็ด ค่ะ ที่เป็นเครื่องบินยุค Generation ที่ หก นะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ต้องการที่จะผลิตเจ้าตัวนี้ และเขานะคะดันไปลดในเรื่องของงบประมาณเจ้า F and A X X นะคะ ลดลงมาให้มันแบบว่าไปทุ่มเทกับเจ้า F สี่สิบเจ็ด มากขึ้นในครั้งนี้ค่ะโดยขณะในช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เจ้า F สามสิบห้า นะคะกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาให้ครบเจ้าบล็อกที่ สี่ ซึ่งมันมีหลายบล็อกมากนะคะสำหรับบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่นะคะ ที่กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่ในยุคใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นยุคเครื่องบินรบยุคที่ หก ที่มันถูกออกแบบมานะคะ ให้เหนือกว่าใครในทุกด้านค่ะซึ่งหลักๆนะคะในช่วงนี้คือเขามี สอง โครงการหลักนะคะ ที่เขาต้องการจะพัฒนาเครื่องบินรบต่างๆในยุค Generation ที่ หก ตัวแรกนะคะที่พูดไปในข้างต้นก็คือเจ้า F สี่สิบเจ็ด นะคะ จากทางฝั่งของกองทัพอากาศ หรือ Next Generation Air Dominance นะคะ หรือ เอ็น จี เอ ดี ส่วนอีกตัวนึงนะคะ ที่เขาพัฒนามาร่วมกันนะคะ อย่างเจ้า F and A X กองทัพเรือค่ะ ระบบตัวนี้นะคะก็จะถูกออกแบบมาสำหรับ Carrier Based Fighter ทั้งนั้นค่ะ แต่ล่าสุดนะคะก็คือทางฝั่งของเพนทากอนนะคะ ก็ได้เลือกที่จะเดิมพันทุกอย่างกับเจ้า F สี่สิบเจ็ด อย่างเดียวค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยสองโครงการเนี่ยก็คือมาพร้อมกันนะคะ ในการพัฒนาและอาจจะมีโครงการใดโครงการหนึ่งนะคะ ก็เด่นขึ้นมาก่อนนะคะ แต่สุดท้ายก็ดันโยกงบทางฝั่งนี้นะคะ ไปลงทุนกับอีกโครงการหนึ่งซะงั้นค่ะ ซึ่งการที่เขานะคะโยกงบนะคะ ไปให้กับเจ้าตัว F สี่สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรือธงใหม่นะคะสำหรับทางฝั่งของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาซึ่งมันนะคะก็ได้รับงบประมาณในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยสูงถึง สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์เลยค่ะ นำโดยนะคะจากบริษัทอย่าง Boeing แล้วก็ Raytheon นะคะ จากทางฝั่งในของแผนการพัฒนาต่างๆ และคาดว่าคุณสมบัติของมันหลักๆนะคะ ก็คือการเป็น stealth ที่มันก็ล้ำหน้ากว่าเจ้า F สามสิบห้า แล้วก็ F ยี่สิบสอง ด้วย เซ็นเซอร์นะคะเป็นเซ็นเซอร์ เอ ไอ บวกกับ Radar Fusion ขั้นสูงและมันเองนะคะอาจจะควบคุม Royal Wingman ยู เอ วี ได้นะคะหลายพร้อมลำกันอีกด้วย ซึ่งก็แอดนะคะเคยแนะนำไปในข้างต้นก่อนหน้านั้นนะคะ ก็สามารถไปดูได้ และเป้าหมายของมันนะคะ คือการควบคุมอากาศในอินโดแปซิฟิกนะคะ ที่ต้องการจะมาควบคุมบริเวณแห่งนี้ มันจะมีแบบหลายอย่างมากนะคะ ฐานทัพของเขาที่ก็มาอยู่ในอินโดแปซิฟิกของเรานะคะ ดังนั้นเขาก็เลยจะต้องการที่จะมาควบคุมแถวนี้ เพื่อไม่ให้มันทะเลยเถิดไปมากกว่านั้นค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะคาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการนะคะในช่วงปลายทศวรรษปี สองพันสามสิบ นี้ด้วยก็อีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้านะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะได้เปิดตัวนะคะ แล้วก็นำมาใช้งานจริงและมาเข้าประจำการจริงค่ะ และการที่เขานะคะโยกงบประมาณเหล่านี้นะคะ มาให้กับเจ้า เอฟ สี่สิบเจ็ด ซึ่งตัวที่ถูกโยกมานะคะ ก็คือเจ้า เอฟ แอนด์ เอ เอ็กซ์ ค่ะ นั่นจึงเข้าสู่คำถามนะคะ ว่าทำไมเขานะคะถึงดองไอ้เจ้าตัวนี้อีกครั้งนะคะ โดยงบประมาณของปี สองพันยี่สิบหก นะคะ มันเหลือเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้น ก็คือจาก สี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์นะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็คือลดไปเยอะมากๆ ซึ่งกองทัพเรือเองนะคะ เขาต้องการเครื่องบินทดแทนเจ้า เอฟ แอนด์ เอ สิบแปด อี เอ็ม เอฟ Super Hornet นะคะ ที่เขาต้องการจะปลดประจำการ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะ ถือว่าใช้มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วคือมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีพอยังไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะยังแบบว่าเท่าเดิม และยิ่งอาจจะตามไม่ทันกับทางฝั่งของประเทศหนึ่งที่เขานะคะก็คอมเมนต์คอมเมนต์กันอยู่ด้วยค่ะ เขานะคะก็ได้วางความสามารถของเจ้า เอฟ แอนด์ เอ เอ็กซ์ ไว้นะคะ อย่างแรกก็คือบินได้จากเรือบรรทุกเครื่องบิน รวมถึงนะคะในเรื่องของการเจาะเกราะป้องกันศัตรูนะคะ ก็จะทำให้มันได้ดีกว่าเจ้า เอฟ สามสิบห้า ซี และใช้ในเรื่องของการสื่อสาร เอ ไอ ปรับสภาพการรบแบบ Threat and Real Time นะคะ ที่เขาต้องการจะเป็นแบบนี้และเข้าสู่ในเรื่องของเหตุผลนะคะ ที่ทำไมถึงลดงบประมาณในตรงนี้ตรงไปค่ะ คือจริงๆอะไรอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่เขานะคะจะนำมาใช้แทนเจ้าตัวเดิมแล้ว เพราะตัวเดิมของมันนะคะ ก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้มากกว่านี้ ก็ควรจะทำนะคะ จึงมันมีเหตุผลนะคะ ที่เขานะคะลดงบประมาณตรงนี้ และไปลงทุนกับเจ้า เอฟ สี่สิบเจ็ด ค่ะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของทรัพยากรที่มันนะคะ ก็ไม่เพียงพอสำหรับสองโครงการใหญ่พร้อมกันด้วยซึ่งมันเป็นเหตุผลหลักๆนะคะที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็อ้างว่าในตรงนี้นะคะ ทั้งสองโครงการเนี่ยไม่สามารถไปพร้อมกันได้ค่ะ ถ้าให้ดูตามวิเคราะห์นะคะ ก็จะวิเคราะห์ได้ว่าคือทั้งสองโครงการนี้มันก็ถือว่าใหญ่พอสมควร พอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยทรัพยากรต่างๆ ต้นทุนต่างๆเนี่ยก็จะใช้พร้อมกันอีก และคืออาจจะดึงไปเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการใดโครงการหนึ่งอีก ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการจะพัฒนาตรงนี้นะคะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ และในเรื่องของขีดความสามารถของภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่เอื้อให้ขับเคลื่อนเจ้า เอ็น จี เอ ดี กับ เอฟ แอนด์ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้ในพร้อมกันค่ะ ก็คือไม่สามารถทำสองโครงการได้พร้อมกันนั่นเอง ดังนั้นนะคะไอ้เจ้า เอฟ แอนด์ เอ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ จึงได้ถูกเลื่อนไปนะคะไทม์ไลน์ของมันเนี่ยไปอีก สาม ปีนะคะ กว่าจะได้พัฒนาเจ้าตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง รวมถึงมันนะคะ ก็เสี่ยงมากขึ้นนะคะ ที่จะล้าหลังเจ้า เจ ห้าสิบ จากทางฝั่งของจีน และซู เจ็ดสิบห้า นะคะ จากทางฝั่งของรัสเซียเช่นกันด้วยนะคะ ในสายตาของกฎหมายอีกด้วย คือพอมันล้าหลังไปปุ๊บเนี่ย คือทางฝั่งของประเทศที่เราพูดไปในข้างต้นนะคะ เขาก็จะมีอำนาจมากขึ้น ที่ทางฝั่งของกองทัพเรือมากขึ้นนะคะ ถ้าเขาไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ แน่นอนค่ะ ลดงบประมาณในตรงนี้ลงไปนะคะ ก็จะมีเสียงคัดค้านจากทางฝั่งของกองทัพเรือ แล้วก็รัฐสภาบางส่วนอีกด้วยนะคะ ซึ่งสมาชิกสภาคองเกรสนะคะหลายคนอย่าง Rep เคนคอร์เวตแล้วก็เซนโลเกอร์วิกเกอร์นะคะก็ได้เตือนว่าถ้าหากว่าเขานะคะไม่เริ่มเจ้า F แอนด์ เอ เอ็กซ์ ในตอนนี้เนี่ยก็จะไม่ทันยุทธศาสตร์ทะเลนะคะภายในปี สองพันสามสิบ บวกๆข้างหน้าด้วย รวมถึงการที่เขานะคะพึ่งพาเจ้า เอฟ สามสิบห้า ซี อย่างเดียวเนี่ยก็จะเสี่ยงมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับเรือบรรทุกจีนใหม่อีกด้วยนะคะที่เขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะจากทางฝั่งของจีน ซึ่งจีนนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่เขาก็พัฒนาอาวุธต่างๆเครื่องบินรบต่างๆนะคะได้ไวมากๆและหลายอย่างเนี่ยมันก็ดีจริงๆนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีการก๊อปเกรดมาบ้างมากมายนะคะแต่เขาก็ให้มันดีที่สุดนะคะคุณภาพของมันก็ดีประสิทธิภาพก็ดีค่ะและกองทัพเรือเองนะคะก็ได้ให้เหตุผลชัดเจนนะคะว่าเขาต้องการระบบที่มันเกิดมาพร้อม Carrier Operation อีกด้วยซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเอาเจ้า เอฟ สี่สิบเจ็ด นะคะมาประจำการนะคะแต่คือด้วยความที่ว่าตัวมันนะคะก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเรือบรรทุกเครื่องบินอีกด้วยนะคะคือตัวมันก็เป็นการบินในเรื่องของทางอากาศเนาะที่จอดบนฐานทัพอากาศอย่างเงี้ยแล้วก็บินขึ้นไปนะคะซึ่งมันก็ไม่เหมาะสำหรับทางทะเลค่ะดังนั้นนะคะจึงมีแรงกดดันนะคะจากทางฝั่งของกองทัพเรือและก็รัฐสภาบางส่วนนะคะจากทางฝั่งของคองเกรสก็ให้กดดันนะคะให้คืนชีพเจ้าตัวนี้นะคะอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะเรามาวิเคราะห์ในผลกระทบของเชิงยุทธศาสตร์ทั้งสองโครงการนี้กันบ้างนะคะอย่างแรกนะคะก็คือทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยไม่มีเครื่องบินรบหก generation ตัวนี้นะคะมาประจำ carrier เนี่ยเจ้า Carrier Strike Group นะคะก็จะอ่อนแรงนะคะในการบุกทะลวงนะคะในแนวป้องกันของ เอ ทู เอ ดี จากทางฝั่งของจีนในทะเลจีนใต้ค่ะและบทบาทของเขานะคะในภูมิภาคของอินโดแปซิฟิกเนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งพาอากาศยานนะคะจากฐานทัพในญี่ปุ่นหรือก็ไม่ก็ในกวมมากขึ้นนะคะที่ตอนแรกเนี่ยก็จะพึ่งพาตัวเองนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปพึ่งพาที่เขานะคะไปตั้งถิ่นฐานไว้อยู่ด้วยค่ะแน่นอนนะคะมันก็จะสวนทางกับทางฝั่งของจีนนะคะที่เขาก็เดินหน้าพัฒนาเจ้า เจ ห้าสิบ หรือ หก Generation Navy Fighter อีกด้วยนะคะแล้วก็การพัฒนาเจ้า Type ศูนย์ศูนย์สี่ Super Carrier อีกด้วยค่ะคือการพัฒนาของเขาอ่ะถือว่าไวมากๆพอมันไวปุ๊บเนี่ยถ้าอเมริกานะคะพัฒนาไม่ทันทางฝั่งเขาเนี่ยก็มีโอกาสมากนะคะที่ก็จะถูกในเรื่องของตลาดโลกนะคะถูกแบบว่าลิบไปนะคะจากทางฝั่งของจีนค่ะและนอกจากนี้เองนะคะการที่เขานะคะไปลดงบประมาณเจ้า F แอนด์ เอ เอ็กซ์ ได้เนี่ยก็คืออาจจะลดในเรื่องของการจ้างในงานอุตสาหกรรมเรือบรรทุกเครื่องบินและก็อากาศยานอีกด้วยนะคะซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยพอมันลดปุ๊บเนี่ยโอกาสที่คนนะคะเขาจะเข้ามาทำงานในตรงนี้ก็จะยากมากขึ้นแล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆค่ะ ทำให้ในเรื่องของเสถียรภาพในเรื่องของการ support chain นะคะในด้านของ Carrier Based Aviation นะคะก็จะสั่นคลอนอีกครั้งนะคะในเรื่องของการควบคุมต่างๆนะคะก็จะเริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นค่ะโดยสรุปเลยนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกานะคะก็ต้องการที่จะเดินหน้าเต็มที่นะคะสำหรับเจ้า เอฟ สี่สิบเจ็ด ที่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะในเรื่องของการครองอากาศแต่ในขณะเดียวกันนะคะการที่เขานะคะทิ้งเจ้า F แอนด์ เอ เอ็กซ์ นะคะก็อาจจะเป็นการเปิดช่องว่างนะคะในด้านของอำนาจทางทะเลอีกด้วยคำถามก็คือการที่เขานะคะเลือกเทหมดหน้าตักกับโครงการเดียวเนี่ยมันจะเป็นกลยุทธ์ที่คุ้มค่าจริงหรือไม่นะคะหรือว่าอเมริกาเนี่ยควรจะหาทางรักษาทั้งสองไว้เพื่อไม่ให้ตามหลังจีนนะคะในทุกมิติอีกด้วยซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าสหรัฐอเมริกาจะทำอย่างไรและเพนตากอนจะคิดอย่างไรต่อนะคะสำหรับตรงนี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ